แต่นางอามมาแล้วแต่ละพี่น้องมันมาแล้วบอก นั่นละมาพี่น้องพระองค์มาแล้วบอก
เดินแบบผ้าไทยต่อนะคะ
จากธรรมบวรวิทยานะครับก็เป็นโรงเรียนมัธยมเช่นกัน ธรรมบวรมาไหมขอเสียงธรรมบวรหน่อยเร็ว ไม่อยู่ทั้งมัธยมวาริชทั้งธรรมบวรคนเดียวกันเลย ขอบคุณทีมงานที่อยู่บนเวทีผู้อยู่เบื้องหลังการเดินแฟชั่นด้วยนะครับ เอาเสียงมาหน่อยเสียงมาหน่อยช่อดอกไม้มาด้วยเด้อ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวันหนึ่งนะครับ มีขบวนฟ้อนผู้ไทย ได้ทราบจากท่านนายอำเภอว่าประมาณ1,000 กว่าชีวิตขึ้น อลังการทุกกว่าทุกๆปีนะครับเพื่อรำบวงสรวงองค์เจ้าปู่มเหสักหลักเมืองซึ่งหลายท่านก็คงได้ทราบตำนานความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่แล้วนะครับในสมัยที่ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับองค์เจ้าปู่มเหสัก ซึ่งยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดมานะครับ เอาทำบวรผ่านไปเดี๋ยวกลัวเจ็บคอเอาขอเสียงวาริชวิทยาหน่อยเร็ว ผู้ต่อไปครับคุณครูจากโรงเรียนวาริชวิทยาคุณครูสถาพรปะรักคะและคุณครูจิตติพลสิงห์คำมาครับ จากวาริชวิทยาเชิญคุณครูทั้งสองท่านครับ มาดูหนุ่มๆบ้างคุณครูรุ่นหนุ่มๆนะครับ ไปถามเมื่อกี้บอกว่ามีแฟนหรือยังบอกยัง โกหกหรือไม่ไม่ทราบ
เอา
วาริชวิทยาเสียงมาหน่อยเร็วช่อดอกไม้มาด้วย
คือนามสกุลค่อยเสร็จแล้วปะละคะค่อยบอกกันมีแล้ว เอาพี่จีนสวัสดีค่ะ
เพื่อก็มีห้าวสันอยู่คนวาริชนะผู้เลิกก็มีห้าวเพื่อก็มีห้าววาริชนะ วันนี้สวยมากนะครับหล่อมากบนเวทีโดยเฉพาะน้ำใจของพี่น้องไทยวาริชนะครับวาริชภูมิ ในช่วงบรรยากาศของโรงเรียนอยู่นะครับขอบคุณโรงเรียนที่มีส่วนร่วมทุกปีนะครับปีนี้ทราบว่านางรำก็มาจากหลายโรงเรียนด้วยที่มาร่วมนอกจากพี่น้องประชาชนแล้วนะครับองค์กรภาคเอกชนแล้วก็ยังมีโรงเรียน ที่อยู่ในพื้นที่ของวาริชภูมิหลายโรงเรียน นะครับที่มาด้วยหัวใจที่จะร่วมกันรำถวายเจ้าปู่มเหสักในงานนมัสการเจ้าปู่มเหสักเนื่องในวันผู้ไทยรำลึกประจำปี 2567 ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ พระธาตุศรีมงคลเอาไปยืนรอตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ ต่อไปจากโรงเรียนวัดพระธาตุศรีมงคลน่าจะอยู่บ้านธาตุนะ สมัยนั้นพระธาตุศรีมงคลผมจำได้ผมมาฝึกสอน